บางท่านอาจจะงงนะฮะที่หัวคลิปว่าตัดเล็บมีผลถึงดวงชะตาด้วยเหรอเอาละครับหลายท่านเนี่ยนะครับยังไม่ทราบว่าการตัดเล็บเนี่ยคนโบราณถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับการตัดเล็บตัดผมเนี่ยแม้แต่สระผมเนี่ยทำอะไรเกี่ยวกับตัวเองนั้นเนี่ยคนโบราณถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ส่งผลถึงความเป็นสิริมงคลส่งผลถึงดวงชะตาส่งผลถึงความเจริญก้าวหน้าเรียกได้ว่าครบทุกอย่างจริงๆครับบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะตัดเมื่อไหร่ก็ได้ทำอะไรเมื่อไหร่ก็ได้จะแกะเล็บแกะเกาอะไรเมื่อไหร่ก็ได้นั่นแหละครับจึงเป็นผลที่ว่าดวงดีดวงไม่ดีบางครั้งเกิดจากเรื่องเหล่านี้นะครับเอาล่ะหลายท่านก็คงจะงงครับว่าเอ๊ะตัดเล็บมันเกี่ยวอะไรตำราการตัดเล็บที่เป็นแนวโหราศาสตร์หรือเป็นเรื่องความเชื่อของโบราณต้องบอกนะครับว่าตำราการตัดเล็บที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะครับแล้วก็ใช้กันมาตลอดเวลาจนอาจจะมีคนไม่รู้จักหรือลืมเลือนไปก็ประมาณหกสิบปีเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานี่เองแต่ก่อนหน้านี้คนโบราณครับใช้ตำรานี้แบบนี้กันหมดนะครับเพราะนั้นวันนี้ฮะผมจะมาบอกว่าตัดเล็บอย่างไรให้โชคดีตัดเล็บวันไหนให้รวยตัดอย่างไรและจะซวยเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปตัดวันนั้นครับบางคนสังเกตนะชีวิตเนี่ยบางคนจะพบเจอฮะบางทีคุณตัดเล็บปุ๊บปุ๊บวันรุ่งขึ้นคุณเจอเรื่องแย่เลยคุณตัดเล็บปุ๊บแป๊บเดียวมีข่าวโทรมาเอ้ยมีเรื่องเสียเรื่องอะไรแย่ๆเลยนี่แหละครับผมจะให้คำตอบแล้วว่าคุณควรจะตัดเล็บวันไหนแล้วคุณจะโชคดีตัดเล็บวันไหนและซวยเพราะฉะนั้นมาหาคำตอบกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับฝากกด subscribe นะฮะให้ช่อง Kritconfirm Horo นะครับผมจะนำเคล็ดดีๆแบบนี้นะครับที่ท่านไม่เคยรู้มาก่อนเลยหรือรู้แต่ไม่เข้าใจนะครับนำมาอธิบายให้เข้าใจอย่างง่ายๆนะครับท่านจะได้นำไปบอกต่อไปสอนคนอื่นได้นะครับเพราะภูมิปัญญาโบราณแบบนี้เกิดจากหลักการสถิติที่เขาฟังและจดจำกันมาและทดลองกันมาแล้วปรากฏว่ามันได้ผลครับตำราการตัดเล็บนะฮะเขามีกลอนโบราณนะฮะบอกไว้แบบนี้นะครับตัดเล็บวันละวิให้สวัสดีสสิจะพึงมีลาภเรื่องอังคารจะเสียสีทรัพย์เสื่อมโดยแบบโบราณเบื้องบอกแจ้งจงจำตัดเล็บวันพุธนั้นภัยพยองนาพ่อพฤหัสทุกจะมาถูกต้องวันศุกร์จะมีอาหารอิ่มเอมแฮเสาร์จะมีภัยขัดข้องเจ็บไข้ควรคำหนึ่งนี่เป็นกรโบราณนะครับที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยุคกรุงศรีอยุธยาแล้วครับจากกลอนนะฮะผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้เขาบอกว่าตัดเล็บวันละวิให้สวัสดีนั่นหมายความว่าละวิเนี่ยเป็นคำโบราณนะครับหมายถึงวันอาทิตย์หรือคำว่าอาทิตย์เขาเรียกกันละวิเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะตัดเล็บวันอาทิตย์ให้สวัสดีนั่นหมายความว่าตัดเล็บวันอาทิตย์ดวงจะดีดวงจะเฮงครับฟังนะฮะตัดเล็บวันอาทิตย์ดวงจะดีดวงจะเฮงเพราะโบราณบอกว่าตัดเล็บวันละวิให้สวัสดีตัดเล็บวันอาทิตย์ดีครับต่อมาเลยฮะสสิจะพึงมีราบเรื่องนั่นหมายความว่าสสิในคำโบราณแปลว่าจันทร์ครับหรือวันจันทร์สสิจะพึงมี ราบเรื่องนั่นหมายความว่าถ้าคุณตัดเล็บในวันจันทร์นั้นเนี่ยนะฮะคุณจะมีลาภจะมีโชคดีจะได้ลาภอยู่เรื่องๆจะได้ลาภอยู่เนืองๆอ่ะก็แล้วแต่จะแปลแล้วกันครับก็เรียกได้ว่าตัดวันจันทร์แล้วดีเอาละต่อมาเลยฮะอังคารจะเสียสีทรัพย์เสื่อมนั่นหมายความว่าถ้าคุณตัดเล็บในวันอังคารฮะคุณจะเสียสีสีเนี่ยหมายถึงสิ่งดีๆสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลทรัพย์เสื่อมจะมีเหตุทำให้ทรัพย์เสื่อมนั่นหมายความว่าถ้าท่านตัดเล็บในวันอังคารครับท่านจะพบเจอในระยะสั้นๆเลยว่าจะมีเรื่องเสียเงินเสียทองทรัพย์หายแบตเตอรี่เสื่อมรถพังบ้านน้ำรั่วมีเหตุได้ต้องเสียเงินเสียทองเรียกได้ว่าทรัพย์สมบัติที่มีมันเสื่อมถอยไปตัดเล็บวันอังคารท่านเห็นเลยฮะคนโบราณชัดเจนเลยนะอังคารจะเสียสีทรัพย์เสื่อมเพราะฉะนั้นอย่าตัดเล็บวันอังคารครับวันอังคารโบราณห้ามครับต่อมาเลยฮะเขาจะบอกท่อนกลางว่าโดยแบบโบราณเบื้องบอกแจ้งจงจำนี่คือย้ำเลยนะว่าคนโบราณเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าบอกแล้วจงจำให้ดีนะว่าอย่าทำเห็นไหมครับคนโบราณเขาเตือนเลยฮะตัดเล็บบอกแจ้งจงจำบอกให้แจ้งและจงจำให้ดีครับวันต่อมาครับวันพุธนะครับเขาบอกว่าตัดเล็บวันพุธนั้นภัยพยองนาพ่อก็หมายความว่าถ้าคุณตัดเล็บวันพุธนั้นนะครับมันจะมีภัยมาหาตัวโดยเฉพาะนะครับไม่ว่าจะเป็นคนติฉินนินทาคนนำเรื่องร้ายมาหาเราภัยในหลายๆรูปแบบจะมาหาถ้าท่านตัดเล็บในวันพุธตามกอเลยฮะตัดเล็บวันพุธนั้นภัยพยองนาพ่อหรือจริงๆเราแปลตรงตัวเลยครับจริงๆเขาอาจจะบอกนะพ่อนะอย่าตัดนะแต่อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายหรือมีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งนะครับหรือปัญหากับผู้ใหญ่ผู้ชายหรือทะเลาะกับญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายพ่อแม่ป่วยอย่างนี้ก็ได้หรือพ่อป่วยอย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นตัดวันพุธไม่ดีครับต่อมาวันพฤหัสฮะกอก็บอกว่าพฤหัสทุกจะมาถูกต้องนั่นหมายความว่าถ้าท่านตัดเล็บในวันพฤหัสครับทุกจะมาอย่างถูกต้องแน่แท้เอาง่ายๆสรุปสั้นๆเลยฮะตัดวันพฤหัสดวงจะซวยฮะเอาง่ายๆเลยฮะคือคุณจะซวยถ้าได้หวยไปเนี่ยนะฮะจะเล่นหงเล่นหวยตัดเล็บอังคารพุธพฤหัสนี่ซวยเลยฮะดวงซวยเลยจะเก็บเงินเก็บทองจะเอาเงินไปใช้หวังว่าดวงจะดีตัดอังคารพุธพฤหัสซวยเลยฮะดวงซวยเลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นตำราโบราณนะฮะต่อมาครับวันศุกร์เขาบอกว่าวันศุกร์จะมีอาหารอิ่มเอมแฮนั่นก็หมายความว่าตัดวันศุกร์ดีครับตัดวันศุกร์แล้วจะมีลาภปากจะได้อาหารอิ่มเอมคนที่กินอาหารได้อิ่มเอมก็คือคนที่มีเงินมีทรัพย์โชคดีอาจจะมีโชคลาภอาจจะได้ลาภปากอาจจะมีคนเลี้ยงอาจจะมีคนดูแลเอาง่ายๆเลยสรุปเลยฮะคือตัดวันศุกร์ดวงดีดวงเฮงอิ่มเอมมีความสุขแลเอาอย่างนี้ละกันถ้าตัดวันศุกร์เพราะนั้นครับตัดวันศุกร์ก็คือวันที่ดีดวงดีครับตัดวันเสาร์เราหมอกฤษเป็นยังไงก็โบราณบอกครับเสาร์จะมีภัยขัดข้องเจ็บไข้ควรคำนึงโบราณชัดเจนนะเขาบอกว่าถ้าคุณตัดวันเสาร์จะมีภัยให้คุณขัดข้องนั่นหมายความว่าสมมุติว่างานการที่จะทำอยู่เฮ้ยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะดีแล้วมันจะราบรื่นแล้วชีวิตคู่เหมือนจะดีราบรื่นแล้วไปตัดวันเสาร์ครับกลายเป็นขัดข้องเลยอยู่ดีๆยกเลิกอยู่ดีๆเปลี่ยนไปอยู่ดีๆมีปัญหา แล้วตอนท้ายก็บอกว่าเจ็บไข้ควรคำนึงนั่นหมายความว่าถ้าตัดเล็บวันเสาร์คนโบราณเขาบอกเลยครับว่าอาจจะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยควรคำนึงคือตึกตรองและนึกให้ดีเพราะฉะนั้นครับนี่เป็นกรโบราณเป็นตำราโบราณครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาเลยนะครับที่แนะนำการตัดเล็บนะครับว่าตัดวันไหนดวงดีดวงเฮงดวงรวยหรือดวงจะซวยท่านรับคำตอบทั้งหมดผมสรุปให้ฟังดังนี้ครับตัดวันอาทิตย์ดีดวงดีครับดวงเฮงฮะจะมีโชคลาภสวัสดีตัดวันจันทร์ดีครับจะมีโชคลาภครับตัดวันอังคารไม่ดีครับจะมีเรื่องร้ายๆทรัพย์สมบัติจะเสื่อมนะครับตัดวันพุธครับไม่ดีครับจะมีภัยมาหาตัวเองตัดวันพฤหัสครับจะมีความทุกข์ดวงจะไม่ดีง่ายๆดวงจะซวยครับตัดวันศุกร์ครับจะมีโชคดีมีอาหารอิ่มเอมเป็นสวัสดีมงคลดวงดีดวงเฮงอย่างแน่นอนครับตัดวันเสาร์ครับจะมีภัยชีวิตจะขัดข้องทำอะไรติดขัดนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยต้องระมัดระวังครับเพราะนั้นสรุปเลยนะฮะอาทิตย์ดีจันทร์ดีอังคารแย่พุธแย่พฤหัสแย่ศุกร์ดีวันเสาร์แย่นะครับเพราะนั้นฮะควรตัดตามที่ผมบอกนะครับลองดูตามตำราครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็อาจจะส่งผลกับตัวเราก็ได้นะครับและสิ่งเหล่านี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นสิ่งที่โบราณอาจารย์คนโบราณนะครับเขาเก็บสถิตินะครับรวบรวมมาหลายร้อยหลายพันปีว่าทำแบบนี้ชีวิตจะดีทำแบบนี้ชีวิตไม่ดีเป็นตำราสืบทอดกันมาเป็นกลอนเลยครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ Kritconfirm นำสิ่งดีๆแบบนี้มามอบให้กับท่านนะฮะฝากท่านกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับ Kritconfirm ด้วยนะครับอยากดูดวงเพิ่มเติมกับ Kritconfirm ก็โทรได้นะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ครับในคลิปหน้า Kritconfirm จะมีสิ่งดีๆมามอบให้กับท่านแบบไหนเป็นอย่างไรเคล็ดมงคลเสริมดวงให้ร่ำรวยแบบนี้มีท่านตลอดฝากกดติดตามกับ Kritconfirm Horo นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ